ในการพัฒนานวัตกรรมเครื่องมือแพทย์ของนักวิจัยและผู้ประกอบการไทย มักประสบปัญหาในระหว่างการวิจัยพัฒนาหลาย ๆ ด้านด้วยกันครับ อย่างเช่นในเรื่องมาตรฐานต่างๆ การขึ้นทะเบียนเครื่องมือแพทย์ การทำให้เกิดการยอมรับของผู้ใช้งาน รวมทั้งการเข้าสู่ตลาดต่างๆ ซึ่งอันนี้ทำส่งผลทำให้นวัตกรรมเครื่องมือแพทย์ไทย ไม่สามารถฝ่าฟันจนสามารถขายได้ในเชิงพาณิชย์ ในงานเสวนานี้ที่ชื่อว่าเครื่องมือแพทย์ไทยพัฒนาอย่างไร ให้ขายได้ เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญในวงการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นอย. ทีเซล ผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์ ผู้ขายเครื่องมือแพทย์รวมทั้งหน่วยงานที่ทำการทดสอบทางคลินิกเนี่ยมาร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ เพื่อทำให้เครื่องมือแพทย์ไทยที่พัฒนาขึ้นสามารถเข้าสู่เชิงพาณิชย์ได้ครับ นอกจากนี้ในงานจะได้มีการนำเสนอกลไกที่ MTEC กำลังพัฒนาขึ้น เพื่อช่วยสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการและนักวิจัย ในการพัฒนาเครื่องมือแพทย์ไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ แล้วพบกันที่งาน msat12 นะครับ ในระหว่างวันที่ 24-25 ตุลาคม 2567 ที่โรงแรมอัศวิน แล้วพบกันครับ